แต่สุครีพเนี่ยก็ไม่อาจจะสู้ฤทธิ์ของพี่ชายได้ครับเขาทำได้แค่เพียงป้องกันตัวหลบหลีกไปมาเพื่อรอให้พระรามยิงศรสังหารพาลี ฝ่ายพระรามที่ซุ่มอยู่บนพื้นดินเมื่อได้จังหวะดีแล้วก็เล็งเป้าหนาวคันศรเล็งไปตรงกลางใจของพญาพาลีก่อนจะปล่อยศรนั้นให้พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าพญาพาลีผู้เก่งกาจกลับคว้าเอาศรอันทรงพลังของพระรามเอาไว้ได้อย่างน่าประหลาดใจเลยนะครับและพาลีก็โกรธมากเมื่อมองไปเห็นฤาษีถือคันธนูซุ่มอยู่บนพื้นจัดการระเบิดพลังสลัดสุครีพทิ้งแล้วเหาะตรงดิ่งลงไปต่อว่าพระรามว่าเป็นฤาษีอยู่ดีๆจะเข้ามายุ่งเรื่องของตนเพื่ออะไร พระรามจึงอธิบายว่าตนคือนารายณ์อวตารและจะมาสังหารพาลีตามคำสาบานที่พาลีเคยให้เอาไว้ เมื่อพูดจบพระรามก็สำแดงกายเป็นพระนารายณ์ในร่างอาวุธครบมือให้พญาพาลีได้ประจักษ์ต่อสายตาพาลีที่ได้เห็นแบบนั้นก็หมดข้อสงสัยยอมจำนนต่อมหาเทพและก็เกิดความสำนึกผิดขอรับโทษตามที่เคยสาบานเอาไว้พาลีเนี่ยนะครับหันไปฝากกรุงขีดขินกับสุครีพพร้อมกับสั่งสอนผู้เป็นน้องอย่างละเอียดถึงการเป็นข้ารับใช้องค์นารายณ์และการเป็นกษัตริย์ที่ดีเมื่อสั่งเสียทุกอย่างจบแล้วพาลีก็ปล่อยศรของพระรามที่ตนจับเอาไว้ปล่อยให้มันพุ่งปักเข้ากลางอกแล้วสิ้นใจตายไปในที่สุดครับ ภายหลังการสิ้นใจของพญาพาลีความโศกเศร้าก็ปกคลุมไปทั่วกรุงขีดขินสุครีพองคตนางดาราและก็ชมพูพานต่างก็พากันร้องห่มร้องไห้เฝ้าดูพระรามยิงศรเพื่อทำพิธีศพให้แก่พญาพาลีอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้เขาได้ไปเกิดใหม่บนสวรรค์และเมื่อความโศกเศร้าได้ผ่านพ้นไปแล้วสุครีพก็ได้ขึ้นปกครองกรุงขีดขินแล้วก็เร่งตระเตรียมกองทัพวานรให้แก่พระรามทันทีโดยให้สัญญากับพระรามว่าจะจัดทัพให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันพระรามกับพระลักษณ์จึงเดินทางไปรอทัพอยู่ที่เขาคันธมาศซึ่งระหว่างที่เดินทางไปยังเขาคันธมาศนี้เองล่ะครับสองพี่น้องก็ได้พบกับวานรป่าผู้รับเอาสบายของนางสีดามาเก็บรักษาเอาไว้วานรป่าเนี่ยนะครับได้มอบสบายคืนให้แก่พระรามพร้อมกับเอ่ยคำที่นางสีดาได้ฝากเอาไว้แก่พระรามว่าให้พระรามเนี่ยตัดหัวพญายักษ์ทศกัณฐ์ให้ได้พระรามก็เลยรับเอาสบายของนางสีดามาด้วยความเศร้าใจก่อนจะรีบเช็ดน้ำตาแล้วพาน้องชายเดินทางกันต่อไป